อ้า
ว้ายจิมมี่ระวังฝนตกหนักมาก
ย ฝน หนักมากพี่นิก
นี่น้ำท่วมแล้วแบบนี้ระวังรองเท้าเปียกหมดแล้ว
โอ้ย เอาจริงๆ คือตอนนี้นะครับ ออกมาไม่ว่าคุณจะใส่แบบไหนคือเปียกแน่นอน
อืม อืม
อย่าเพิ่งออกมาตอนนี้
ใช่ค่ะคือเสื้อกันฝนนี้ช่วยอะไรไม่ได้เลย ดูร่มดิฉันสิคะ
พี่นิก อันนี้คือเหมาะกับคนเดียวนะคะ
<laughs>
และเสื้อตัวนี้ก็คือกันไม่ไม่ได้เลย ไม่มีอยู่จริง
คือเปียกโชกมากๆเลยค่ะตอนนี้โอ
ก็คือขาดนะคะอ่ะยังไง
้ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงมรสุมสุดๆค่ะคุณผู้ชมค่ะในสารคดีของเรา
ถูกต้องคุณผู้ชมที่เราจะพบกันในเดือนตุลาคมนี้นะพี่นิกอืม
อืม ใช่ค่ะ โอ้โห เปิดเลยตั้งแต่วันที่สี่นะคะ คุณจะได้พบกับลมมรสุมที่มันโหดร้ายสุดๆจิมมี่
ถูกต้องแต่ก่อนอื่นขออนุญาตถอด
ร้อนใช่ไหม
นะคะร้อนค่ะพี่นิก บรรยากาศฝนตกแต่ inner คือร้อนมากด้านในอืม
คือมันอบอ้าวไง พอมีลมพายุมันก็จะประมาณนี้แหละอืม
ใช่ค่ะ ถูกต้องอืม
เราจะมาพบกันนะคะ ทุกต้นเดือนค่ะ วันศุกร์ต้นเดือนนะคะในทุกๆเดือนเลยหลังจากนี้ ห้องนั่งเล่นของเราเนี่ยจะขยายเวลาที่มันมากยิ่งขึ้นอืม
ถูกต้องนะฮะอย่างวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูว่าในเดือนตุลาคมสารดีพรีเมียมของเราเนี่ยจัดเต็มเรื่องราวอะไรมาให้ได้ดูบ้าง อย่างในเดือนนี้ธีมคือ
ใช่
Wildlife คุณผู้ชม
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชีวิตสัตว์ต่างๆที่แบบหาดูได้ยากเราเอามาให้ได้ดูกันแบบเต็มอิ่ม
ค่ะ ใช่ ต้องบอกว่าสารคดีชุดแรกที่เราจะไปชมเนี่ย
อืม
Land of Monsoon
อ่า
คือลมมรสุมนะคะ
ค่ะ
ที่เขามีถ่ายทำที่ประเทศไทยด้วยอันนี้คือแบบโอ้อินใช่
เนี่ยอินใกล้ตัว
แล้วต้องบอกว่าสารคดีชุดนี้ bbc ทุ่มทุนมากๆกับภาพที่สวยงามสุดๆ คุณผู้ชมค่ะ
ใช่พี่นิกและเรื่องลมมรสุมพี่นิกเรารู้กันอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของฤดูกาลแล้วพี่คิดดูดิเขาใช้เวลาในการถ่ายทำอ่ะ
ถูกต้อง ใช่
นานแค่ไหนกว่าจะได้เห็น่การหมุนเวียนการผันเปลี่ยนของฤดูกาลอื่
ใช อืม ใช
ม
แต่นอกจากเรื่องราวของธรรมชาติค่ะ สารคดีชุดนี้เนี่ย
ค่ะ
ยังสอดแทรกในเรื่องของวัฒนธรรมในพื้นถิ่นนั้นด้วย
ถูกต้อง
ต้งแต่ออสเตรเลียมาจนถึงอินเดียมาจนถึงประเทศไทยมาจนถึงอินโดนีเซียคือหลากหลายพื้นที่มากในเส้นทางของลมมรสุม
ถูกต้อัง ใช่ นั่นแหละนั่นแหละเขาเลยเรียกว่าตรงนั้นนะเป็นดินแดนแห่งมรสุม
อืม ใช
และที่จิมชอบอย่างหนึ่งพี่นิกเขาไม่ได้พาไปดูแค่ว่าเป็นเรื่องของฤดูกาลอย่างที่บอกแต่เขายังพาไปดูว่าเจ้าลมมรสุมอันนั้นน่ะมันส่งผลไปจนถึงแบบวิถีชีวิตของคนของสัตว์รวมถึงวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับมรสุมด้วย
่ อืม ใช่ อืม ใช่ ถูกต้องแต่ในมรสุมเนี่ยคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นฝนตกน้ำท่วมอย่างเดียวไม่ใช่นะ
อืม ค่ะ
มรสุมเนี่ยบางทีเกิดจากไฟไหม้
อืม ใช่
คุณรู้ไหมว่าบางทีไฟไหม้ป่าอย่างออสเตรเลียเนี้ย
อา
ไม่ใช่เกิดจากแบบคือมันอาจจะมีหลายปัจจัยอะนะที่เกิดหนึ่งในนั้นคือฟ้าผ่าแห้งเคยได้ยินไหม
ถูกต้อง ฟ้าผ่าแห้ง อา เคยได้ยิน
คือ ไม่ได้มีฝนตกค่ะแต่มันเกิดฟ้าผ่าขึ้นในขณะที่พื้นที่นั้นแห้งแล้งแล้วการที่ฟ้าผ่ามันมีประจุไฟฟ้าเกิดเป็นประกายไฟและทำให้เกิดไฟไหม้นี่ก็คือมรสุม
ถูกต้อง ใช่ โอ้โฮ อันเนี้ยเคยได้ยิน แต่ว่าไม่ใช่แค่ธรรมชาติที่เป็นมรสุม ชีวิตเราตอนนี้ก็มรสุม
อืม
พี่นิกจะกางร่มอย่างงี้ไปจนจบเทปเลยหรือเปล่าคะ <chuckles> เมื่อยมือหรือเปล่า?
มีหน้าแล้วพี่พูดรู้สึกปวดแขนไงไม่รู้
อาสะบัดร่มสะบัดอืม
อ่ะขอสะบัดนมอ่ะปิดปิด
ดูปลอมมากคุณผู้ชม
เก็บก่อน
การสะบัดร่ม คนสงสัยว่าอันนั้นคือเม็ดน้ำฝนหรือว่าเจลลี่ไลท์
อ่ะ
งง
ค่ะจริงๆแล้วในทุกๆ อี พี มีเรื่องราวน่าสนใจโดยเฉพาะประเทศไทยอันนี้เราต้องพูด
อา ถูกต้องในประเทศไทยของเรานะครับ
อืม
เราจะพากันไปดูที่แม่น้ำโขงคุณผู้ชม ซึ่งแม่น้ำโขงเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเหมือนแม่น้ำแหล่งรวมอารยธรรม
ใช่
เพราะว่ามีหลากหลายแม่น้ำเล็ก ๆ ไหลลงมารวมกันนะคะซึ่งที่แม่น้ำโขงมันจะมีช่วงฤดูแล้งค่ะพี่นิกที่ผู้คนไม่สามารถออกไปหาอาหารไปหาอะไรกินได้เลย
อืม ค่ะ อืม อืม
แต่ก็มีในช่วงมรสุมที่ฝนตกลงมาทำให้บริเวณนั้นเนี่ยอุดมสมบูรณ์
ใช่ ปลาเปลือก็มาอย่างเงี้ยเต็มไปหมดแบบเอ่อแมกไม้ต่างๆพืชสวนต่างๆเจริญเติบโต
ถูกต้อง ใช
จึงมี่ในเรื่องของพิธีกรรมต่างๆไงจิมมี่ถ้าในช่วงของแบบเออหน้าแล้งผ่านไปหน้าฝนกำลังจะมาเงี้ยอย่างอินเดียเขาก็จะมีพิธีการแบบสาดสี
ถูกต้อง อา ค่ะ ใช่
เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเพื่อเป็นการแบบว่าเอ้ยบอกว่าปีนี้ให้ผลผลิตอะดีงอกเงย
ถูก ใช่ อันนี้หนูชอบมาก เพราะว่ามันเป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับฝนแบบนี้ไงคะ
อืม ค่ะ ใช่
อย่างในประเทศไทยของเรา เราจะมีพิธีกรรมอะไรนะคะที่เรียกน้ำฝน แห่นางมิว
แห่นางแมวอืม <laughs> ไม่ใช่
แห่นางมิวแห่โดราเอมอน ไม่ใช่ แห่นางแมว เพราะเขามีความเชื่อว่าแมวจะทำให้ฝนตก
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยคือพิธีกรรมที่เกี่ยวกับการขอฝนนะคะคุณผู้ชม
อืม ใช่
และอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องที่เขามีความเชื่อว่าป่าอย่างเงี้ยค่ะพี่นิกเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม ใช่
ใช่ไหม
อืม
ซึ่งเขามีการบูชาป่ามีการไหว้
ใช่
มีการทำ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นการบูชาแบบจริงจังมากอืม
ใช่ ใช่ บางทีเหมือนมีการบวชต้นไม้ด้วยนะเออบ้านเรา
ทำยังไงคะบวชต้นไม้
คือเขาจะเอาผ้าไปผูกต้นไม้คือส่วนหนึ่งอ่ะเป็นเหมือนกุศโลบายไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่าและเมื่อถ้าคุณไม่ตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยคือฝนฟ้าจะตกต้องตามฤดูกาลอ๋อ
อา อา ค่ะ อ๋อ แล้วใส่กะทิด้วยไหมคะ บวชต้นไม้
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง <laughs> นะคะ
อันนั้นขนมหวาน อ่ะแต่อีกที่หนึ่ง อี พี หนึ่งที่พี่ชอบมากก็คือเกาะสุลาเวสีประเทศอินโดนีเซียคือที่นั่นเนี่ยจะมีสัตว์หลากหลายสายพันธุ์มากหนึ่งในนั้นที่น่าสนใจคือเจ้าลิงกังหงอนดำ
อา อา ค่ะ โอ้น่ารัก
เขาจะเป็นลิงที่แบบว่าคือสังคมของลิงอ่ะเขาจะอยู่กันเป็นหมู่บ้านเป็น community อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่พฤติกรรมหนึ่งที่น่ารักของเขาคือเขาจะขยับปาก
อืม ใช่อืม อา
ขยับปากเพื่ออะไร ขยับปากเพื่อที่จะบอกรัก แล้วก็ขยับปากเพื่อที่จะบอกว่ากอดฉันหน่อย
อุ๊ย
เขาเป็นลิงที่แบบว่าชอบกอดคุณ
ดีงาม
ใช่ บางทีมีการส่งจูบ
อา
แล้วรู้ไหมว่าในพฤติกรรมนี้ไม่ใช่เฉพาะในครอบครัวตัวเองเท่านั้นนะ
ค่ะ
คือทุกคนทุกตัวสามารถทำแบบนี้ได้
อืม
หากเมื่อคุณต้องการกอดหรือถูกกอด คุณผู้ชม
ก็คือวัฒนธรรมของลิงกังนั่นเองคุณผู้ชม
ใช่ใช่ ใช
ถ้าเปรียบ่เทียบกับมนุษย์อย่างที่บอกเราก็มีการแสดงเชิงสัญลักษณ์เหมือนกันที่จะแบบต้องการอะไรเราก็ทำสิ่งนั้น
อืม ใช
แต่ลิงกังอันนี้อย่างที่บอกน่ารักมากจริงๆคุณผู้ชม
่ ใช่
ในสารคดีเรื่องนี้หนูชอบบทสรุปของเขา
อืม
ก็คือเรื่องของการอยู่กับธรรมชาติให้ได้
ใช่
ปัจจุบันเนี้ยคุณผู้ชมอาจจะมีการสร้างตึกรางบ้านช่องมากมายเลย
อืม
ทีนี้เนี่ยธรรมชาติอย่างที่บอกพี่นิกก็ต้องถดถอยลงไป
ค่ะ ใช่
ดังนั้นคนอย่างเราเนี่ยจะทำยังไงให้ธรรมชาติอยู่คู่กับความที่เป็นอนาคตอย่างเงี้ยไปให้ได้อืม
อืม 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 อ่ะติดตามได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สี่ ค่ะ ถึงวันที่ แปด ตุลาคมนี้นะคะช่วงเวลา
ถูกต้อง
สองทุ่มตรง และนอกจากนั้นค่ะ เรายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ
อืม
โอ้ น่าสนใจแล้วก็น่ารักมาก
ใช่แล้วเรื่องนี
นั่นก็คือเรื่องราวของ
้ แพนด้ายักษ์
ใช
อืมเจ้าแพนด้ายักษ์คุณผู้ชม
่
อันเนี้ยคือสัญลักษณ์ของประเทศจีนนะคะซึ่งทั่วโลกจริงๆแล้วเนี่ยเขาต่างรู้จักแพนด้ากันดี
อืม
แต่ว่าหลายๆคนน่ะแค่อินกับเรื่องความน่ารัก
ค่ะ
เวลาน้องเกิดมาเราก็ตื่นเต้นพี่นิกแต่น้อยคนมากที่จะรู้ว่าแพนด้ายักษ์เนี่ยเริ่มจะสูญพันธุ์แล้วนะคะ
อืมใช่ เอาจริงๆนะ ถ้าโดยแบบว่าความความรับรู้ของพี่อ่ะ
อืม ค่ะ
คือรู้ว่าแพนด้าอยู่แค่ในกรงอ่ะ
อา
อยู่ในศูนย์อนุรักษ์ หรือว่ามีการเพาะพันธุ์จากการที่เราเราได้เสพสื่ออะไรเงี้ยค่ะ
ถูก ถูก
แต่ยังไม่เคยเข้าใจเลยว่า เฮ้ย แพนด้าอยู่ในป่านะ
ใช
คือเขาคือสัตว์ป่า
่
โอ้ตายแล้วอาย
เขาคือสัตว์ที่ควรที่จะไปอยู่ในป่าพี่นิกฉะนั้นในสารคดีเรื่อง
อืม
Giant Panda เนี่ยนะครับพี่นิกเขาจะพาตามติดนักอนุรักษ์นะฮะ
อืม
ที่จะพาไปดูว่าการเลี้ยงอ่าแพนด้าในศูนย์อนุรักษ์เนี่ยก่อนที่จะนำไปปล่อยตามธรรมชาติจริงๆเนี่ยเขามีวิธีการยังไงดูแลยังไง
อืม ใช่ โอ้โฮ
อื ม
ซึ่งแต่ละกระบวนการนะคะมันซับซ้อนมากคุณผู้ชมขา
ค่ะ ถูกต้อง
ตั้งแต่เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา
ใช
ทำยัง่ไงให้เขาผสมพันธุ์กันโดยธรรมชาติแล้วเสร็จในการเลี้ยงดูประคบประหงมอะค่ะ
อา
คือลูกเล็กที่เขาออกมาซึ่งเป็นลูกแฝดนะคุณผู้ชมค่ะเออ
เออน่ารัก
เขาจะต้องมีการเลี้ยงระหว่างแม่ที่เลี้ยงด้วยตัวเองโดยธรรมชาติกับผู้ดูแลที่จะต้องแบบว่ามาช่วยกันเลี้ยง
ค่ะ อืม
จนเสร็จสุดท้ายเนี่ยเขาผู้ดูแลเองนะคะ จะต้องฝึกแพนด้าเหล่านั้นน่ะให้เป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือความยาก
ถูก ใช่แล้วคุณจะได้เห็นพื้นที่ปิด
อืม
หนึ่งร้อย เอเคอร์ ที่เขาเอาลูกแพนด้าเนี่ยเขาเอาไปแบบฝึกฝนก่อนที่จะแบบว่าได้ไปอยู่กับแม่แบบว่าชิลๆอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ แต่พี่ชอบซีนหนึ่งนะที่เอ่อในพื้นที่ใช่ไหมคะ
อา
เขาพยายามแบบจำลองให้มันเป็นป่ามากที่สุด
ถูกต้อง
ในช่วงแรกที่เขาไปอยู่ในป่า
ค่ะ
อาหารเขาอะเนื่องจากเขาจะต้องกินใบไผ่วันหนึ่ง สามสิบแปด กิโลกรัม
อุ๊ยน้อยๆ
โอ้เหรอ แต่คือบางทีใบไผ่มันไม่เพียงพอ
ค่ะ
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีเจ้าหน้าที่เอาใบไผ่เข้าไปให้
อา
คือตัดจากที่อื่นแล้วเข้าไปให้
อา ค่ะ
ประเด็นคือเขาจะต้องใส่ชุดมาสคอตแพนด้า
ถูกต้อง ถูกต้อง เราจะเข้าไปเป็นคนไม่ได้พี่นิก
ใช่ใช่
เพราะนั่นคือการฝึกให้น้องแบบเหมือนอยู่แบบสมจริง อยู่ในป่าแบบสมจริง
ใช่ ใช่
ฉะนั้นถ้าเห็นว่า เออ เป็นคนเอาเข้ามาให้ อันนี้ก็คือแปลกแล้วนะคะ
ถูกต้องถูกต้องแล้วในมาสคอตนี้คุณผู้ชมไม่ใช่แค่รูปลักษณ์เป็นแพนด้าเท่านั้น กลิ่นของมาสคอตจะต้องเป็นแพนด้าคือจะต้องเป็นป่าด้วยโอ้ใส่ใจมากเลย
ถูกต้องถูกต้อง อันนี้ดีมาก ถ้าใครอยากชมเรื่องของแพนด้ายักษ์ให้แบบว่ามากกว่านี้นะคะ สามารถรับชมได้นะวันที่
อืม
สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ เวลา สองทุ่มตรงเช่นกันอืม
ใช่แล้ว กับอีกหนึ่งเรื่องต่อไปอันนี้ก็ห้ามพลาดเป็นหนึ่งตอนจบค่ะ
อา
คุณผู้ชมค่ะ
ใช
นั่นก็คือความลับป่าโกงกาง
่ ถูกต้อง เรื่องนี้เนี่ยจะพาเราไปอินกับเรื่องของระบบนิเวศสุดอัศจรรย์ของป่าชายเลน
ใช่
ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแหล่งรวมความหลากหลายทางชีวภาพพี่นิก
ใช
อื่ม
แต่จริงๆ แล้วในสารคดีเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เจาะแบบลึกลงไปในป่าโกงกางเท่านั้นนะ
ค่ะ อา
ยังมีแวดล้อม เพราะจริงๆ ในแอฟริกาใต้อะพื้นที่ตรงนี้มันอุดมสมบูรณ์มากอืม
ค่ะ มาก อืมเป็นแหล่งผลิตออกซิเจน
ถูกต้องและในป่าโกงกางอ่ะคุณผู้ชมคงเข้าใจนะคะว่าคือแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำสัตว์น้อยเออ
ค่ะ ถูกถูก
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าปูสะแหมเอยปลาตีนเอยรวมถึงสัตว์เล็กที่เป็นอาหารของสัตว์ใหญ่
ใช่ครับพี่นิกแล้วประเด็นคือการอยู่ร่วมกันของเขาเนี่ย
อืม
ความอัศจรรย์คือเรื่องของการปรับตัว เพราะว่าในป่าชายเลนคือการแบบไหลมารวมกันระหว่างน้ำจืดกับน้ำเค็มพี่นิก
ใช่ อืม
ต้นไม้เนี่ยต้องมีการปรับตัวที่ดีมากรวมถึงสัตว์ที่เราจะได้เจอกันในเรื่องนี้
ใช่ อืม
บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ จะเจอแค่ปลาตีนหรือเปล่า เจอแค่กุ้งหอยปูปลา
อืม
ไม่ใช่ค่ะ ที่นี่ยังมีจระเข้ค่ะ มานอนตากแดดแบบชิลมากให้ได้ดูกัน
ใช่ ใช
อ่า
อย่างที่บอกว่าคือพื้นที่ตรงนั้นความอุดมสมบูรณ์ของเขาอะค่ะคุณจะเห็นทุกวิถีชีวิตเลย
ค่ะ
คือจระเข้เองเนี่ยไม่ใช่มาเพื่อล่าเท่านั้น
อา
เขาจะมีแบบว่าไปถ่ายทำในการคลอดลูกด้วยคลอดแบบไข่ออกมา
ถู ก
แล้วเขาก็จะประคบประหงมลูกน้อยของเขา
อา
จะทำยังไงให้ลูกน้อยของเขาเนี่ยเติบโตสมบูรณ์ได้ โอ้ มหัศจรรย์
เรื่องนี้ต้องติดตาม
อืม วันที่
วันที่ สิบห้า ตุลาคมค่ะพี่นิก เวลา สองทุ่มอีกเช่นเดียวกันเลยอื
ใช่ค่ะ และอีกหนึ่งซีรีส์ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยกลับมาอีกครั้งนะคะกับ
ม สนุกมาก
พลังที่ไร้ขีดจำกัดจริงๆ
ถูกต้องค่ะกับเรื่องสัตว์และอัศจรรย์พลังค่ะพี่นิก อันนี้เนี่ยจะพาไปเจาะลึกเรื่องทักษะต่างๆของสัตว์ในแต่ละตอน
อืม
ซึ่งมาด้วยกัน สาม อี พี ค่ะพี่นิก
คือพี่ชอบมาก พี่ชอบรูปแบบในการนำเสนอ
อืม ค่ะ
ที่มีเป็นโฮโลแกรมเนาะ
เลิศ
ที่แบบสามารถที่จะเห็นการทำงานภายในของสัตว์แต่ละประเภท ว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเอ๊ะทำไมงูถึงใช้ความร้อนในการที่จะหาเหยื่อ
ใช่ ถูก
เอ๊ะทำไม ฉลามหัวค้อนจึงใช้พลังงานไฟฟ้าในการที่จะรู้ว่าเหยื่ออยู่ตรงไหนคุณผู้ชม
ใช่ค่ะพี่นิก และดำเนินรายการด้วยแบบดาราฮอลลีวูดชื่อดังค่ะพี่นิกอื
ถูกต้องถูกต้องถ้าใครที่ดู
ม
Lord of the Ring นะโอ้โหต้องประทับใจคนนี้แกนดาฟพี่จำได้ใช่
ถูกต้อง อ๋อจำได้แล้วอยู่ดีๆก็จำได้แอบดูโพยคุณผู้ชมเมื่อกี้
ไม่ใช
ไม่ใช่ถ้าใครอยากติดตามเรื่องนี้แบบเจาะลึกแล้วเรารับรองได้เลยว่าเราจะมีแบบทักษะความรู้มากขึ้น
่ อืม ใช่
สามารถรับชมได้ในสัตว์และอัศจรรย์พลังค่ะ วันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ สองทุ่มเหมือนเดิมอืม
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะนี่แค่ซีรีส์ตอนสองทุ่มนะยังอัดแน่นขนาดเรายังตื่นเต้นที่จะอยากรับชมอีกรอบหนึ่งนอกจากนั้นค่ะในช่วงเวลาสามทุ่ม
อืม ค่ะ
เราก็ยังจะได้ชมแบบว่าสตีฟแบ็กชอว์แบบยาวๆไปเลย
ใช่ ถูกล่า หกสิบ สัตว์อันตราย ยังไม่พอแค่นั้น
อืม
เสาร์อาทิตย์ยังเจอ MasterChef MasterChef ยู เอส นะคะ อันนี้น่าดูมากกอร์ดอนพร้อมเสิร์ฟ
ใช่ถูกต้องโหเห็นไหมอัดแน่นไปเลยตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์คุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาสองทุ่มถึงสี่ทุ่มอย่าลืมอย่าพลาดชมเด็ดขาดนะคะวันนี้ห้องนั่งเล่นสาระดีของเราโอ้โหพูดจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ เลิศมาก เหนื่อยจริงร้อนด้วยพี่นี่
ท่ามกลางพายุฝน
<laughs> อบผิว
เอ๊ะทำไมดูไม่เข้ากัน
<laughs> ใช่จริงๆนะคะ
อ่ะคงต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะวันศุกร์หน้าเราจะมีเรื่องสนุกๆมาให้คุณผู้ชมติดตามแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
อ่า บ๊ายบาย โอ้โห เหงื่อ
ถอดค่ะรีบถอด
ถอดค่ะ ถอดเถอะค่ะ
รองเท้ากันทากก็ต้องเอาออก